สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Emily in Paris EP 2 เป็นซีรีส์จากอเมริกานะคะ หาดูได้ใน Netflix ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยพูดถึงชาวต่างชาติที่ต้องมาอาศัยอยู่ในฝรั่งเศส แล้วก็จะต้องเจอกับ culture shock ต่างๆ ด้วยความที่ฝรั่งเศสเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมอันเหนียวแน่นก็แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ความฝรั่งเศสความชาตินิยมนะคะ มาดูกันสิว่าเอมิลี่นั้น EP 2 จะรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงค่ะ และก็จะมา recap นะคะในฐานะที่เป็นคนไทยในฝรั่งเศสค่ะว่าสิ่งที่เอมิลี่เจอเราเจอหรือเปล่า culture shock ที่เขาว่ากันเนี่ยเราเจอหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ เช้าวันหนึ่งก่อนไปทำงาน เอมิลี่ก็จะออกไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะค่ะ พอเอมิลี่กลับมาที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย อพาร์ตเมนต์ของเอมิลี่อยู่ชั้น 5 แต่ชั้น 5 ของฝรั่งเศสคือชั้น 6 เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเขาจะเริ่มต้นกันด้วยชั้น 0 นะคะ นางก็เดินขึ้นอพาร์ตเมนต์มาค่ะ ด้วยความเคยชินนะคะ พอถึงชั้น 5 ปุ๊บ นางก็เปิดประตู เอ๊ะทำไมเปิดประตูไม่ออกวะ จากนั้นค่ะ มีผู้ชายคนนึงค่ะ เปิดประตูออกมา แล้วเอมิลี่ก็แบบตกใจแบบ เฮ้ย คุณเป็นใครอะไรยังไง ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าคุณเข้าห้องผิดแล้ว นี่มันชั้น 4 ผู้ชายคนนี้นะคะ ชื่อว่ากาเบรียลค่ะ เอมิลี่ก็อ้าว เอาเหรอ อุ๊ย ขอโทษที เขาก็มองเอมิลี่ด้วยสายตาแบบกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มมาเคาะประตูตอนเช้าเหรอจ๊ะ จากนั้นเอมิลี่ก็ออกไปที่ทำงานค่ะ ยังไม่ทันได้ออกเลยนะคะ โชคดีโชคดีเปิดประตูปุ๊บ เหยียบขี้หมาปั๊บเลยค่ะ เอมิลี่ก็แบบช็อกโลกมาก เพราะว่าคนที่ไม่เก็บขี้หมาเนี่ย look แบบเป็นมาดามจูงหมาสูบบุหรี่แบบสวยๆเชิดๆอ่ะ เอมิลี่ก็เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลง IG นะคะ แล้วเอมิลี่ก็มาพบว่าตัวเองน่ะเริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้นตั้งแต่มาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ จากตอนแรกที่มาถึงที่ฝรั่งเศสมีผู้ติดตาม 40 กว่าคน แต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 200 กว่าคนแล้วนะคะ จากการที่นางเจอ culture shock อะไรแบบนี้นางก็จะถ่ายรูปลง IG ของนางค่ะ พอเอมิลี่มาถึงที่ทำงานนะคะ เพื่อนร่วมงานก็บอกว่า Bonjour la plouc ซึ่งคำนี้ค่ะ เพื่อนร่วมงานของเอมิลี่น่ะเรียกนางกัน นางเคยถามแล้วนะ แปลว่าอะไรหรอคำนี้ เขาก็บอกโอ้มันแปลว่าแบบน่ารักกระมุกกระมิกตะมุตะมิอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเอมิลี่ไป search ความหมายของคำว่า la plouc
La plouc.
มันแปลว่าเยเฉิมค่ะ ซึ่งพอเช้าวันนี้พอเพื่อนพูดว่า Bonjour la plouc เอมิลี่ก็โต้ตอบด้วยการทำสิ่งนี้ค่ะ
Va te faire foutre.
เอมิลี่ได้รู้มาว่าที่บริษัทอาจจะทำการเปิดตัวน้ำหอม ซึ่งไม่มีใครบอกเอมิลี่เลยค่ะ เอมิลี่นะคะ นางก็กล้าหาญเนาะ นางก็เดินเข้าไปที่ห้องของเจ้าของบริษัทเลยนะคะ เป็นผู้หญิงชื่อว่าซินวี่ค่ะ อายุประมาณ 40-50 นะคะ ซินวี่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มีความเป็นฝรั่งเศสฝรั่งเศสมากเลยค่ะ เอมิลี่ก็เข้าไปบอกว่าทำไมไม่มีคนบอกฉันเลยว่าจะเปิดตัวน้ำหอม De l'Eau ซินวี่ก็บอกว่าก่อนที่เธอจะอยากไปงานหัดพูดคำว่า De l'eau ให้ได้ก่อน
De l'heure.
De l'heure.
De l'heure. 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 De l'heure.
ซินวี่ก็แบบก็บอกแล้วไงว่าเธอมันไม่เหมาะกับสินค้านี้ เอมิลี่ก็บอกว่าฉันค้นพบแล้วนะว่าปัญหาของบริษัท marketing ของคุณเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือคุณอ่ะไม่ทำ social marketing เลย ไม่ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเลย ซึ่งซินวี่ก็บอกว่า เธอนะทำไมถึงจะต้องชอบอยากให้คนอ่ะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เอะอะโพสนั่น เอะอะโพสนี่ ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เธอน่ะมัน open the door เปิดแบบคนที่เปิดประตู เดินผ่านมาก็เห็นแล้ว อุ้ยทำอะไรอยู่เห็นหมด แต่ว่าคนฝรั่งเศสอ่ะเขาเป็น close the door ก็คือปิดประตู เขาบอกว่าแบบนี้มันลึกลับมันน่าค้นหา เธอน่ะมันไม่น่าค้นหา เธอมันอ่านง่าย และสิ่งที่เอมิลี่ตอบนะคะ ซินวี่ก็คุณน่ะมองในมุมมองของคนขายไง แต่ฉันน่ะมองในมุมมองของผู้ซื้อที่แบบอยากจะได้สินค้าจังเลย แต่จะต้องทำยังไงถึงจะเข้าถึงสินค้าตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นคืนนี้ฉันอยากจะไปงานเปิดตัวน้ำหอม คือนางก็ยังอุตส่าห์อยากไปเนาะ เป็นเรานี่แบบโอ้คุณไม่อยากทำงานที่นี่ละ เจ้าที่แรงค่ะ ซินวี่ก็แบบอ่ะโอเค ถ้าเธออยากไปก็ได้ คืนนี้ 2 ทุ่ม เมื่อเอมิลี่ได้มาถึงงานเปิดตัวน้ำหอมคืนนี้นะคะ เป็นปาร์ตี้ค็อกเทลค่ะ ปาร์ตี้ค็อกเทลก็คือว่าจะมีคนเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร อาหารเนี่ยก็จะเป็นอาหารจุ๋มจิ๋มนะคะ แบบหยิบชิ้นหนึ่งแล้วก็กิน แล้วก็เดินไป chit chat คุยกับคนนั้นที chit chat คุยกับคนนี้ทีอย่างเงี้ยค่ะ พอเอมิลี่ได้ลองกินอาหารฝรั่งเศสนะคะ so oh my god แบบอร่อยมาก นางก็แบบเดินตามบ่อยเลยแบบเดินกินเดินกิน ซินวี่มาถึงก็เห็นแบบหยุดกินได้แล้วทำไมเธอมากินอะไรอย่างนี้ล่ะ เอมิลี่แบบโอ้ก็มันอร่อยมากเลยอะแล้วฉันก็หิวเนาะอาหารฝรั่งเศสมันรสชาติระดับโลกนะคะ จากนั้นนะคะก็ได้มารู้จักกับเจ้าของแบรนด์น้ำหอมนี้ค่ะ ชื่อว่าอองตวนค่ะ อองตวนเนี่ยเป็นหนุ่มใหญ่หล่อเท่ แต่ว่าแต่งงานแล้วนะคะ มีเมียแล้วค่ะ เอมิลี่ก็ได้คุยกับอองตวนนะคะ ว่าเนี่ยฉันอยากให้คุณทำ marketing ออนไลน์นะ จะได้แบบสื่อสารติดต่อกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook IG blah blah คุณรู้ไหมว่าที่อเมริกานะ เรามีระบบที่สามารถแบบติดตามได้ว่า ผู้ซื้อเนี่ยนะเขาชอบอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไร จากนั้นนะคะซินวี่ก็เรียกเอมิลี่ไปเอ็ดเลยนะคะ บอกว่าทำไมเธอคุยเรื่องงาน เอมิลี่บอกเอ้าก็นี่มันเป็นปาร์ตี้เปิดตัวน้ำหอม เราก็คุยเรื่องงานก็ปกตินี่ซินวี่แบบโอ้ยเธอนี่มันเหลือเชื่อเลยนะ ก็เพราะว่านี่มันเป็นปาร์ตี้ไง มันเป็นงานราตรี เพราะฉะนั้นเราไม่คุยเรื่องงานกัน มันไม่ใช่ห้องประชุม จากนั้นค่ะ เอมิลี่ก็ได้ไปยืนชมความงามของหอไอเฟลที่ริมระเบียง ปรากฏว่าอองตวนเจ้าของน้ำหอมเขาเดินตามมาค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณลองดมน้ำหอมนี่สิ เขาเอาน้ำหอมเนี่ยมาฉีดข้อมือก่อนชึด จากนั้นนะคะก็ให้เอาน้ำหอมที่อยู่บนข้อมือเนี่ยมาแตะชีพจรหลังหู มันจะได้กลิ่นอ่อนๆเย้ายวน คือจะไม่ฉุนแสบจมูกจนเกินไปอะค่ะ แล้วทำแบบนี้น้ำหอมมันจะติดนานนะคะ เอมิลี่ก็บอกว่าปกตินางเป็นคนแบบไม่ค่อยฉีดน้ำหอมเท่าไหร่ อองตวนเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าการที่ฉีดน้ำหอมอะก็เหมือนการที่ได้ใส่ชุดชั้นในสวยๆนะ มันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ จะได้รู้สึกว่าคุณอะเซ็กซี่ และที่สำคัญก็กระตุ้นเร้าอารมณ์ด้วย อองตวนเนี่ยก็เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆซอกคอของเอมิลี่ ประมาณว่าอุ๊ยดมกลิ่นน้ำหอม กลิ่นน้ำหอมที่ฉีดบนตัวคุณอะกลิ่นมันเหมือนเซ็กส์ราคาแพงเลย เอมิลี่ก็แบบเฮ้ยตกใจเฮ้ยอะไรอะไรวะเนี่ย ก็คือเขาก็บอกว่าน้ำหอมอะค่ะ เวลาเราดมจากขวดเนี่ย ทุกคนอะเวลาดมน้ำหอมขวดเนี้ยจะเป็นกลิ่นเดียวกัน แต่พอแต่ละคนอะฉีดเข้าไปอะน้ำหอมอะมันไปผสมรวมกับกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวของคนคนนั้นอะมันก็จะได้กลิ่น special ออกมาที่แต่ละคนอะฉีดแล้วไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำหอมขวดเดียวกันน่ะทำไมคนเนี้ยฉีดแล้วรู้สึกไม่เข้ากับเขาเลย รู้สึกฉุนเวียนหัว แต่ทำไมอีกคนนึงฉีดแล้วรู้สึกละมุนกลมกล่อม มันเป็นเพราะว่าเคมีเราอ่ะจะเข้ากับน้ำหอมหรือเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นเอมิลี่ก็เลยบอกว่า กลิ่นเหมือนเซ็กส์ราคาแพงก็ยังดีกว่าเดทราคาถูก นางก็เข้าใจโต้ตอบนะคะ นางไม่รู้สึกเหมือนแบบว่าเฮ้ยฉันถูกคุกคามอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วเขาบอกว่าน่าเสียดายนะที่คุณพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ คุณมาอยู่ปารีสแล้วว่าคุณควรจะหาแฟนฝรั่งเศสนะ เนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศส เอมิลี่บอกว่าฉันมีแฟนแล้วจ้ะอยู่ชิคาโกแล้วเขาก็กำลังจะบินมาหาฉันเร็วๆนี้ เราน่ะนับถอยหลังวันแต่งงานกันเลย อองตวนก็แบบอ้าวเอาเหรอ ระหว่างบทสนทนาทั้งหมดอะซินวี่ได้แอบดูอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็มีท่าทีที่โมโหมากเลยค่ะ คือกำลังสูบบุหรี่อยู่อะพอเห็นสองคนนี้คุยกันเสร็จแล้วก็แบบโยนบุหรี่ทิ้งแบบ พื้นต้องลุกเป็นไฟ พอวันต่อมาค่ะที่ทำงานนะคะ เพื่อนร่วมงานก็มาบอกเอมิลี่ว่าคุณปาร์ตี้เมื่อคืนนี้ประสบความสำเร็จมากเลยนะ อองตวนเจ้าของน้ำหอมอ่ะเขาชอบเอมิลี่มากเลย แล้วเขาบอกว่าอยากให้เอมิลี่น่ะมาเป็นทีม marketing น้ำหอมนี้ ก็คือบริษัทนี้มันเป็นบริษัท marketing โปรโมทสินค้า ซึ่งในบริษัทนี้มันก็ทำสินค้าหลายอย่างอะค่ะ ช่วยโปรโมทน้ำหอมให้กับแบรนด์นี้ ช่วยโปรโมทเสื้อผ้าให้กับแบรนด์นี้ ช่วยโปรโมทยาให้กับบริษัทนี้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในบริษัทเนี้ยเขาก็จะแบ่งกันออกไปเป็นทีมใช่ไหมคะ นี่ทีมน้ำหอม นี่ทีมเสื้อผ้า นี่ทีมยา ซึ่งเอมิลี่ก็ได้รับเชิญให้เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในทีมของน้ำหอมของอองตวนเนี่ยค่ะ แต่อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งจองโต๊ะจีนค่ะ ซินวี่ก็เข้ามาเลยค่ะ บอกว่า ฉันคิดว่านะ เอมิลี่น่ะควรจะมาทำงานกับวาชาเชิญ แล้วเขาแบบวาชาเชิญคืออะไร อ๋อวาชาเชิญน่ะมันเป็น product ที่ช่วยทำให้จิ๋มแฉะเอมิลี่เธอมีประสบการณ์เรื่องบริษัทยามาก่อนไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่างานนี้มันเหมาะกับเธอมากเลยนะเอมิลี่ก็แบบ โอเคคือนางก็เริ่มรู้แล้วว่านางกำลังถูกสกัดดาวรุ่งจากนั้นนะคะซินวี่อ่ะก็มาบอกว่าเมื่อคืนนี้เธอสนิทสนมกับอองตวนมากเกินไปนะฉันน่ะเป็นเพื่อนกับเมียของอองตวนเอมิลี่ก็บอกว่าไม่ใช่เลยอองตวนก็เป็นเหมือนกับลูกค้าคนหนึ่งแล้วฉันก็มีแฟนแล้วแล้วเขาก็แต่งงานแล้วซินวี่ก็เดินออกไปนะคะแล้วเพื่อนร่วมงานผิวสีของเอมิลี่ก็ได้เดินเข้ามาบอกว่า ฉันมีอะไรอยากจะบอกเธอนะ ซินวี่น่ะเขาเป็นเมียน้อยของอองตวน เด็ดก็คือที่แท้ก็คือหึงพอตอนกลางวันนะคะเอมี่เขาก็รู้แหละว่าไม่มีใครอยากจะไปกินข้าวกับเขาเอมิลี่ก็นัดเพื่อนสาวชาวจีนที่ทำงานเป็นพี่เลี้ยงมากินข้าวด้วยกันนะคะขอเรียกว่านูนูจีนนะคะนูนูภาษาฝรั่งเศสแปลว่าพี่เลี้ยงค่ะนูนูจีนก็ได้เล่าความเป็นมาของหล่อนนะคะว่าจริงๆแล้วหล่อนเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าพ่อโรงงานทำซิปของประเทศจีนเขาบอกพ่อเขาเนี่ยกุมเป้าของโลกนี้เอาไว้ <laughs> แล้วพ่อเนี่ยก็อยากให้เยนูนูจีนเนี่ยสืบสานธุรกิจต่อแต่เยนูนูจีนน่ะบอกว่าไม่เอาฉันไม่ชอบชีวิตที่ไม่มีอิสระต้องทำตามที่พ่อที่แม่บอกตอนแรกเนี่ยพ่อแม่ส่งให้ฉันมาเรียนธุรกิจที่ฝรั่งเศสแต่ฉันก็เททิ้งแม่งเลยเลิกเรียนแล้วก็มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กงงมากเลยว่าตอนเด็กๆฉันโตมากับพี่เลี้ยงแล้วตอนนี้ฉันก็ต้องมาทำงานเป็นพี่เลี้ยงแต่แบบมันก็โอเคแหละได้ความอิสรภาพแล้วเราก็โอ้นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมนูนูคนนี้แต่งตัวแบบเกินพี่เลี้ยงนุ่งเกาะอกใส่กระโปรงสั้นใส่เครื่องประดับหย่มส้นสูงมาทำงานก็อ๋อคือนางเป็นลูกคุณหนูเป็นลูกคนรวยนะคะจากนั้นค่ะสเต็กก็มาเสิร์ฟนะคะแต่เอมิลี่ก็พบว่าทำไมสเต็กของเขาอ่ะมันชุ่มเลือดขนาดนี้อ่ะเอมิลี่ก็แบบเรียกบ่อยมาเลยสเต็กมันซกเลือดเกินไปเอาไปย่างมาใหม่บ่อยก็เอาจานไป1นาทีต่อมาบ่อยเอาจานเดิมกลับคืนมาแล้วก็บอกว่าเชฟบอกว่าที่ทำให้อ่ะถูกต้องแล้วแล้วบ่อยก็เดินออกไปเลยเอมิลี่ก็แบบเฮ้ยคุณไม่แคร์ลูกค้าเลยเหรอลูกค้าต้องถูกเสมอนะยีนูนูจีนก็บอกว่าไม่ใช่ที่ฝรั่งเศสค่ะเอมิลี่บอกว่าเดี๋ยวฉันจะต้องสั่งสอนเชฟซะหน่อยให้รู้ว่าการบริการที่ดีมันเป็นยังไง จากนั้นนะคะเชฟในครัวก็เดินมาคุยกับเอมิลี่ว่าคุณมีปัญหาอะไรกับสเต็กหรอแต่ปรากฏว่าเชฟคนนั้นคือพ่อหนุ่มข้างบ้านสุดหล่อที่เอมิลี่ไปเคาะห้องผิดเมื่อเช้านี้ค่ะเอมิลี่ก็แบบอ้าวกาเบรียนเธอเป็นเชฟที่นี่หรอกาเบรียนบอกใช่คุณมีปัญหาอะไรหรอ เอมิลี่ก็บอกว่าเปล่าไม่มีปัญหาอะไรเลยอร่อยทุกอย่าง แล้วก็ค่อนข้างงงกับเอมิลี่นะว่าตอนแรกยังจะวีนอยู่เลยแต่ทำไมพอเห็นกาเบรียนแล้วแบบเปลี่ยนคำตอบอย่างนี้นะคะกาเบรียนก็บอกว่า อร่อยยังไงยังไม่ได้กินเลยแค่หั่นออกมาดูก็เห็นว่าชุ่มเลือดก็ส่งคืนแล้วทำไมบอกว่าอร่อย <laughs> พอเอมิลี่ได้กินก็แบบโอ้โหตาหลุดค่ะ บอกว่ามันนุ่มละมุนลิ้นมากเลย เช้าวันต่อมานะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญของเอมิลี่ค่ะ เพราะว่าแฟนหนุ่มของเอมิลี่จากชิคาโกเนี่ยได้ลางาน1อาทิตย์ แล้วก็จะบินมาที่ฝรั่งเศสนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเอมิลี่ก็ไปจ่ายตลาดเลยค่ะ ไปซื้อผลไม้ไปซื้อชีสเตรียมทำอาหารรอรับแฟนค่ะ จากนั้นนะคะเอมิลี่ก็โทรไปหาแฟนค่ะ เป็นยังไงถึงสนามบินแล้วหรือยัง แฟนของเอมิลี่ก็บอกว่า ผมไม่สามารถ love long distance ได้ รักระยะทางไกลอ่ะ มันต้องทำยังไง ผมทำไม่ถูก เอมิลี่ก็บอกว่ามันทำได้ เริ่มต้นจากคุณนั่งเครื่องบินมาก่อน แฟนเอมิลี่ก็บอกคุณกลับชิคาโกมาเถอะ เอมิลี่ก็แบบโมโหมากเลยค่ะ แบบทำไมมึงมาเทกูอะไรวันนี้วะ ซื้อกับข้าวมาเตรียมไปทำนับวันรอทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ปรากฏว่าอยู่ๆก็แบบเทไม่มา แล้วสองคนนี้ก็เลิกกันค่ะ ซึ่งเอมิลี่คือแบบเศร้ามากเลยนะคะ ฉันจะต้องมาอกหักในเมืองโรแมนติกอย่างนั้นเหรอ คือกูก็เข้าใจมึงนะเอมิลี่ ถ้าอกหักในอินเดียว่าไปอย่าง แต่นี่อกหักในเมืองโรแมนติก บรรยากาศเป็นใจ อากาศก็ดี แถมเดินไปไหนมาไหนเจอแต่คนจับมือกันจูบกันกอดกันมันแบบ แต่ด้วยความ strong ของผู้หญิงอเมริกันค่ะ แยกแยะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะคะ นางก็อ่ะไปทำงานตามปกติค่ะ เอมิลี่ก็เริ่มจากหาคำแปลของคำว่าวาชาเชนวาชา มันย่อมาจากคำว่าวาชอง
Vagin.
ซึ่งแปลว่าช่องคลอด เชิญ
Jeune.
แปลว่าละอ่อน หนุ่มสาว ตั้งชื่อดีเนาะ ช่องคลอดละอ่อน อย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าภาษาฝรั่งเศสเนี่ย ทุกๆคำเนี่ยมันมีเพศชายเพศหญิง คืออย่างนี้นะคะ จะพูดง่ายๆ คืออย่างภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมี a and the ใช่ไหม the sun a table an apple ซึ่งภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันก็จะมี le ใช้กับคำศัพท์ที่เป็นเพศชาย la ใช้กับคำศัพท์ที่เป็นเพศหญิง อย่างเช่นแบรนด์ครีมยี่ห้อ La Mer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 
La mer, la mer.
คำว่า mer แปลว่าทะเล ซึ่งเป็นเพศหญิง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้คำว่า la mer ไม่ใช้คำว่า le mer ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรมันเป็นเพศอะไร อย่างเช่น ปากกาเป็นเพศชาย กาแฟเป็นเพศชาย แอปเปิลเป็นเพศหญิง ส้มเป็นเพศหญิง ประเทศไทยก็เป็นเพศหญิงนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง คำตอบก็คือใช้ความคุ้นชินนะคะ คือพูดตรงๆว่าคนฝรั่งเศสเขาก็ยังจำถูกจำผิดอยู่เลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยคำว่าช่องคลอด vagin มันเป็นเพศชาย เขาใช้ le vagin ไม่ใช้ la vagin ซึ่งเอมิลี่ก็แบบโมโหมากในฐานะคนอเมริกา ผู้ชายผู้หญิงมีความเท่าเทียมกันทำไมจิ๋มของฉันจะต้องเป็นเพศชาย ก็เดินก็ไปถามเยซินวี่เลยค่ะว่าแบบฉันไม่เข้าใจ ซินวี่ก็ตอบมาว่าก็ช่องคลอดอ่ะมันเป็นของผู้หญิงก็จริง แต่ผู้ชายได้ครอบครองไง เพราะฉะนั้นคำศัพท์คำว่าช่องคลอด vagin ก็เลยเป็นเพศชาย เอมิลี่นางก็โกรธค่ะ นางรู้สึกเหมือนแบบ ถูกดูถูกความเป็นเพศแม่นะคะนางก็โพสต์ใน IG นางเลยค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะยอดผู้ติดตามใน IG อ่ะเพิ่มขึ้นมาเป็น 5,800 คนแล้วนะ จากวันแรกที่มาฝรั่งเศสมีอยู่ 40 กว่าคนค่ะ นางก็ถ่ายรูปกล่องของผลิตภัณฑ์ยาเหน็บช่องคลอดนี่นะคะ วาชาเชิญ นางก็ถ่ายรูปและนางก็เขียนคำว่าช่องคลอดไม่ใช่เพศชาย แล้วปรากฏว่าโพสต์นี้ค่ะ สตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ภรรยาของประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยแชร์ข้อความนี้ออกไป exactement แปลว่าจริง ฉันเห็นด้วย มันก็เหมือนเป็นการ marketing สินค้าวาชาเชิญค่ะ คนรู้จักสินค้าตัวนี้มากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เอมิลี่ก็ได้ร่วมวงกินข้าวกลางวันกับเพื่อนร่วมงานแล้วค่ะ ขอดื่มให้แก่วาชาชน ยาเหน็บช่องคลอดจิ้มแฉะ เฮ้ และนี่ก็จบ EP 2 ไปนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมา recap ในฐานะคนไทยในฝรั่งเศสนะคะว่าเรื่องที่เขาพูดมาเนี่ยจริงหรือเปล่า เราเคยเจอ culture shock อะไรแบบนี้หรือเปล่า เริ่มจากเรื่องขี้หมาก่อนเลย ใครที่กำลังกินข้าวอยู่เราขอโทษจริงๆนะ แต่แบบว่าที่ฝรั่งเศสอะขี้หมาเยอะมาก เวลาคุณมาฝรั่งเศสเนี่ยระหว่างที่คุณกำลังชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรมยุคเรเนซองส์เนี่ยอาจจะแปะ อย่างนี้ได้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ แล้วซึ่งขี้หมาของที่ฝรั่งเศสอะสีมันอมส้มอะไม่รู้ว่าให้หมากินอะไรนะ แต่เขาแครอทให้หมากินหรอหรือยังไง ตอนแรกที่เราเหยียบขี้หมานะ เรายังไม่คิดเลยว่ามันเป็นขี้หมา เราคิดว่ามันเป็นขี้ดินลูกรัง คำถามคือแล้วเหตุไฉนทำไมประเทศพัฒนาแล้วถึงได้ปล่อยให้มีขี้หมาเต็มไปหมดโอ้พูดยังไงดีล่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตามสวนสาธารณะต่างๆเนี่ยเขาแจกถุงดำฟรีนะคะ ถุงดำเล็กๆสำหรับขี้หมาเลย แล้วก็มีกฎหมายด้วยนะคะว่าที่ปรับเจ้าของหมาถ้าเกิดหมาเนี่ยออกไปขี้เรี่ยราด แต่ก็แบบ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อะค่ะ บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกนะคะแล้ว ต่อไปนะคะ คือสังเกตเห็นไหมคะ พวกแบรนด์ฝรั่ง Dior Chanel Prada ไม่ค่อยทำโฆษณาการตลาดเท่าไหร่อะค่ะ ไม่ค่อยมีอีเวนต์ ไม่ค่อยมีโปรโมชั่น เวลาเราเห็นโฆษณาในทีวี มันก็จะเป็นโฆษณาแบบแปลกๆ ไม่ค่อย logic เท่าไหร่ เอ๊ะ อันนี้โฆษณาน้ำหอมเหรอวะ นึกว่าขายนาฬิกา อย่างเช่นถ้าคุณไปร้าน Hermès อะคุณจะเห็นแบบมีกระเป๋าเหลือไม่กี่แบบที่เขาขาย แล้วเขาทำธุรกิจยังไง มีกระเป๋าเหลือไม่กี่ใบ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณจะต้องแบบซื้อบ่อยๆ ซื้อทำยอดได้ คุณจะต้องมี contact connection คุณถึงจะได้กระเป๋ารุ่นพิเศษ กระเป๋าก็ไม่ได้แบบออกมาทีล็อตหนึ่ง30,000 ใบอย่างเงี้ย ออกมาที 5 ใบ 10 ใบ 100 ใบ สินค้าของฝรั่งเศสมันจะมีความลึกลับน่าค้นหา
การที่จะไป Hermès เนี่ย ไม่ต้องไปต่อคิว เหมือนคนหัวดำที่ต่อกันยาวเนี่ยไม่มีหรอก เพราะว่าทุกคนเขาจะบอกว่า "Oh, sorry, no inventory today. We don't have any Kelly Birkin in our stock." ไม่มีจริงหรอกจะบ้าหรอ ก็เคยวีแตกกลาง Hermès มาแล้วว่า แล้ว you ทำ business ยังไง you ไม่มีของขาย แล้ว you อยู่ในแบบท่ามกลาง Faubourg Saint-Honoré ข้างๆชองซลีเซ่แล้ว you จ่ายค่าเช่ายังไงตึกนั้นอะเป็นไปไม่ได้ ข้างหลังข้างล่างมันอะหึมเลย
ต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่ตอนที่ซินวี่บอกว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนที่ close the door จริงหรือเปล่า เราว่าค่อนข้างจริงเลยนะคะ เรามีเพื่อนฝรั่งเศสหลายคนใน Facebook เนี่ยไม่ค่อยโพสต์อะไรเลยอะปีหนึ่งไม่เกิน 5 ครั้งด้วยฝรั่งเศสอะค่ะ ไม่บ้ากล้องไม่ถ่ายรูปเท่าไหร่เลยนะคะ อย่างหลายๆคนอาจจะเห็นในคลิปของเรา เราบางทีเราจะเซ็นเซอร์คนรอบข้างอะค่ะ เพราะว่าเราก็อะเคารพเขาให้เกียรติเขา มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ มันมีงาน music festival นะคะ เทศกาลดนตรี ทั้งถนนเนี่ยอุ้ยคนก็แบบเต้นกันนะถนนกลางแจ้งอะไรอย่างนี้เลยนะ เราก็แบบอ่ะจะถ่ายบรรยากาศซะหน่อยก็หยิบกล้องขึ้นมาแบบ ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าระวังให้ดีคนนี้เขามีกล้อง คนนี้เขามีกล้อง แล้วคนก็แบบงุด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 หน้าแบบเหมือนหลบกล้องอ่ะ แก กูมีกล้องกูไม่ได้ถือปืน หรือว่ามีครั้งหนึ่งงานฮาโลวีนค่ะ ในเมืองทุกคนก็แบบแปลงร่างออกมาเป็นผีนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราแต่งตัวเป็นผีเจ้าสาว ฝรั่งมาขอถ่ายรูปเยอะมาก เราก็เต็มใจให้ถ่ายค่ะ ไม่มีปัญหา แล้วเราเห็นมีฝรั่งผู้ชาย2คนนะคะ เขาใส่หน้ากากแบบไม่ใช่แค่หน้ากากแค่หน้าเนี้ย แต่มันเป็นแบบสวมทั้งหัว เป็นหมูแบบหมูฆาตกรอะและอีกคนนึงอะก็แต่งเป็นกระต่าย กระต่ายแบบฆาตกรอะเฮ้ยแม่งเก๋ว่ะ เราก็เลยไปขอเขาถ่ายรูป เขาบอกไม่ไม่ไม่ no photo แล้วเราก็แบบทำไมถึง no photo วะ หน้ามึงก็อยู่ในหน้ากาก ชุดมึง มึงก็ใส่ชุดหมูชุดกระต่าย แม้แต่ใบหูมึงยังไม่เห็นเลย แล้วทำไมถึงไม่ให้ถ่ายไม่เข้าใจ แล้วมึงมาร่วมงานนี้ทำไม ซื้อชุดแต่งหน้าแต่งตัวแต่ไม่ให้คนถ่ายรูปไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นนะคะผู้ชมเวลาเห็นเราถ่ายคลิปแล้วก็แบบมีเซ็นเซอร์ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ วัฒนธรรมเขาเป็นอย่างเงี้ย close the door ดิฉันรู้สึกเหมือนแบบถูกปิดประตูใส่หน้าดังปึ้งอย่างเงี้ยเลยอะพูดถึงงานเลี้ยงค็อกเทล งานปาร์ตี้งานราตรีที่เอมิลี่ได้ไปร่วมนะคะ แล้วมันจะมีอาหารเป็นอาหารจุ๋มจิ๋มที่มีบอยมาเดินเสิร์ฟแบบนี้ครั้งแรกที่เราได้ไปเป็นงานเลี้ยงของข้าราชการที่เมืองนี้เนาะเราก็ติดสอยห้อยตามสามีของเราไปค่ะ เราก็งงมากเลยนะว่าแบบเอ๊ะ กินแค่นี้มันจะอิ่มเหรอวะเขามีหอยนางรมฝรั่งเศสอะค่ะคุณคะเราก็แบบอุ้ยเราก็แบบไปยืนซุ้มนั่นเลยค่ะ แคะกินแคะกิน 1 ชิ้นไปแล้ว 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น 5 ชิ้น แบบไม่รู้เรื่องอะก็คิดว่าแบบมันก็ต้องกินจนอิ่มเนาะจนแบบสามีมาเบรกอะเธอ อะไรเนี่ย <laughs> คืองานนี้เนี่ยนะ ให้กินพอจุ๊บจิ๊บกรุบกริบประเด็นสำคัญคือการคุยแบบ chit chat ไม่ใช่คุยแบบประเด็นแบบ deep ลึกลงไปเห็นมาที่เอมิลี่จะโดนดุเรื่องไปคุยเรื่องงานไม่ได้ แล้วเรานะ พอไปในปาร์ตี้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะต้องคุยแบบ chit chat อะค่ะแล้วก็ชวนเพื่อนฝรั่งเนี่ยคุย แล้วก็ถามเรื่องงานเขาว่าเอองานเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นเห็นบ่นๆว่าเครียดอะตอนนี้ดีขึ้นแล้วหรือยัง เจ้านายเขาโอเคไหมเปลี่ยนแผนกได้หรือเปล่า แล้วเขาก็แบบโอ้ปวดหัวไปคุยเรื่องนี้เลย แล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบหน้าแตกนิดๆอะแบบเฮ้ยกูสนใจมึงนะเว้ย กูอยากรู้ กูอยากอัปเดตข่าว กูเป็นห่วงมึง แต่แบบทำไมมึงมาตัดความสนใจกู แล้วก็บอกว่าไวน์ขาวอันนี้อร่อยมากเลย คุยแบบ chit chat ก็แบบว่าเฮ้ยเป็นยังไงชุดสวยจังเลยโอ้วันนี้อากาศดีเนาะจบ ไปคุยกับอีกคนนึงหอยนี่มันแบบสดฉ่ำมากเลยอะไปคุยกับอีกคนนึงหุยฟัวกาเนี่ยละมุนลิ้นมากเลยเนาะเนี่ยฉันมีร้านอาหารที่มีฟัวการ้านหนึ่งอะแนะนำอยู่ตรงย่านชองเซลิเซ่นะโอเคไว้เจอกันนะแล้วก็ไปคุยอีกคนนึงเนี่ยซึ่งดิฉันไม่ชอบ 1. กินน้อย 2. ต้องยืนยืนทั้งงาน 3. คือต้องคุย chit chat คนนี้2นาทีคนนี้3นาที ขอแบบโต๊ะจีนนั่งกินกิจจลักษณะเลยได้ไหมอะ <laughs> แล้วก็คุยกันแบบวงแตกเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบนั้นมากกว่า ต่อไปนะคะที่เอมิลี่พูดถึงการตลาดออนไลน์ของอเมริกาเนี่ยที่สามารถติดตามคนได้ว่าลูกค้าเนี่ยนะชอบอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นานเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้เรามานึกถึง Facebook ในปัจจุบันนี้ค่ะหลังๆมาเนี่ยนะคะเวลาที่เราอ่ะอยากได้อะไรสมมุติว่าเราคุยกับสามีใช่ไหมว่าเนี่ยอยากได้ของเล่นแมวอยากได้เสื้อแมวปลอกคอแมวแล้วหลังจากนั้นพอเรามาดู YouTube อ่ะมันก็มีโฆษณาของเล่นแมวขึ้นมาค่ะตอนแรกเราก็คิดว่าอุ๊ยตายแล้ว ฉันนี่มันมีกฎแห่งแรงดึงดูดจักรวาลจัดสรรของเล่นแมวมาให้อ่ะ CF สิจ๊ะวันนี้บ่นโอ้ยอ้วนจังเลยวันนี้น้ำหนักขึ้นพอคุณไปดู Facebook อุ๊ยมีโฆษณาฟิตเนสอุ๊ยมีอาหารเสริมลดน้ำหนักตายละจักรวาลจัดสรรอีกแล้วเหรอตายละ ที่เขาบอกว่าการฉีดน้ำหอมก็เหมือนการใส่ชุดชั้นในสวยๆแต่อีกเหตุผลหนึ่งนะคะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าคนฝรั่งเศสไม่ค่อยอาบน้ำค่ะดูเหมือนว่าเขาจะมีโควต้าแค่วันละ1ครั้งนะก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยทั้งเนื้อทั้งตัวไม่โดนน้ำเลยเวลาที่เราซื้อผ้าเช็ดตัวเนี่ยมันก็จะเป็นเซตเนาะมันจะมีผ้าเช็ดตัว1ผ้าเช็ดหัว1แล้วก็มีไอ้เจ้าสิ่งนี้ค่ะมันเป็นเนื้อเดียวกับผ้าเช็ดตัวนะคะคนฝรั่งเศสเขาจะเอาเนี่ยนะคะใส่สบู่เหลวยียียีแล้วก็เช็ดคอ เช็ดจักแร้ล้างกล้วยล้างหอย <laughs> ล้างน้ำบิดน้ำแล้วก็ปาดเช็ดสบู่ออกปาด1ปาด2ปาด3ฉีดน้ำหอมฟึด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 อ๋อสะอาดอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเขาทำกันทุกวันแต่อาบน้ำอ่ะไม่ทุกวันบางคนก็วันละครั้งบางคนก็2วันครั้งบางคนก็อาทิตย์ละครั้งนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหอมก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นค่ะคุณขา เรื่องสเต็กเนี่ยมีระดับความสุกหลายระดับนะคะซึ่งตอนที่เอมิลี่บอกว่าสุกของเชฟกับสุกของฉันมันไม่เหมือนกันเราก็มองว่ามันก็คล้ายๆกับคนไทยอ่ะคำว่าไม่เผ็ดไม่ได้แปลว่าไม่ใส่พริกเหมือนคำว่าหวานน้อยอ่ะแต่ละร้านไม่เหมือนกัน จริงไหมฝรั่งเศสอ่ะไม่มี service mind คุณเป็นแบบนี้นะคะสมมติว่าเป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่เสิร์ฟอาหารสมมติว่าคุณสั่งสปาเกตตี้แล้วเขาเอาสปาเกตตี้มาเสิร์ฟถือว่าหน้าที่เขาจบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเอาเงินมาเอาอาหารไปเขาไม่จำเป็นจะต้องยิ้ม จนเราคิดนะเฮ้ยหรือว่าการไม่ยิ้มเป็นส่วนหนึ่งของงานของเขาวะเขียนไว้ในคู่มือการทำงานอะ1ไม่ยิ้มของฝรั่งเศสนะคะเขาจะปล่อยให้คุณแบบรอแถวรอคิวนานรอไปเลยรอแถวครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสมมติคุณไปโรงแรมแล้วพอคุณไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ไม่มีพนักงานล็อบบี้หันไปเห็นพนักงานล็อบบี้เนี่ยยืนคุยสูบบุหรี่กันอยู่แล้วเขาแบบแป๊บนึงนะคือแบบบุหรี่ยังไม่หมดมวนถ้าเป็นเมืองไทยนี่หัวหลุดแน่นอนคุณได้ดังในพันทิปแน่นอนทำแบบนี้เนี่ยแต่ที่นี่คือแบบรอกูมึงปุ๋ยให้เสร็จแล้วกันกูก็ยืนรออยู่ตรงนี้หรือบางที พนักงานทำตัวเหมือนแบบเราเป็นอากาศมองไม่เห็นแบบเรามาถึงยืนถึงหน้าร้านแล้วแต่ก็ยังไม่หาโต๊ะให้เราสักทีนึงค่ะเขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขาไปไว้ให้กูว่างนั่นแหละเดี๋ยวกูไปรับมึงพาไปนั่งที่โต๊ะมึงก็รอไปนะอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการที่แบบไปร้านอาหารแล้วแบบจะเรียกพนักงานสักคนนึงเราต้องแบบ ใช้กระแสพลังจิตแบบมองหนูหน่อยเถอะค่ะหนูหิวน้ำค่ะน้ำหมดเหยือกแล้วค่ะซึ่งสามีของเราเนี่ยนะที่เขาเกิดและเติบโตในฝรั่งเศสอ่ะเขาไม่เคยรู้สึกเลยนะว่าฝรั่งเศสอ่ะไม่มี service mind เขาก็รู้สึกแบบว่าสั่งไก่ได้ไก่เอาของมาเอาเงินไปจบแต่พอสามีเราได้มาเมืองไทยเราได้เห็นการบริการของไทยนะอย่างเช่นเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนฟิล์มอะค่ะที่เมืองไทยนะร้านเปลี่ยนฟิล์มนะเขาจะรีดฟองอากาศออกรีดแล้วรีดอีกรีดแล้วรีดอีกเช็ดแล้วเช็ดอีกเช็ดแล้วเช็ดอีกทองดีเนี่ยให้ติปเลยนะบอกใส่ใจรายละเอียดคิดในใจแบบเขาก็ทำอย่างนี้กับทุกคนแหละจ้ะ <laughs> หรือว่าเวลาไปร้านอาหารเมืองไทยนะคะ MK อย่างเงี้ยพนักงานเสิร์ฟเขาเดินมาเขาก็เติมน้ำในแก้วให้เสิร์ฟน้ำชาเสิร์ฟน้ำชามิเชลก็จะแบบ <gasps> oh my god amazing ซึ่งฝรั่งเศสไม่นะเขาจะเอาเหยือกมาวางให้เราปึ้งแล้วเราก็เติมของเราเอง
และนี่ยังไม่รวมการเต้นโชว์ของ MK นะคะ ที่ทำให้มิเชลแบบว่า โอ้ Amazing Thailand
หลังจากนั้นนะคะพอสามีของเรากลับมาฝรั่งเศสนะคะบ่นเรื่อง service ทุกวันเลยอะเราก็ยังแบบแต่ก่อนเธออยู่ฝรั่งเศสยังไงมา30กว่าปีไม่มีปัญหาเหมือนเราอะตอนเราอยู่ไทยอะทำไมข้าราชการไทยแบบดุจังเลยอะว่าหนูจะมาคัดใบสูติบัตรค่ะ
ประชาชนต้องมาก่อนเสมอค่ะ หมายถึงมานั่งรอก่อนนะ
แต่พอมาที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วพอกลับไปไทยนะรู้สึกโอ้ ข้าราชการไทยน่ารักค่ะ <laughs> บริการดีรวดเร็วฉับไวค่ะข้าราชการฝรั่งเศสนะโอ้ยตายแล้วเวลาฉันไปขอบัตรไปต่อบัตรเอ่ยนะโอ้ยแทบจะคานเข่าถือพานพุ่มไปขอบัตรให้ดิฉันเถอะค่ะ
ทั้งๆที่เวลาเราไปต่อบัตรเนี่ย เราจะต้องจ่ายค่าทำบัตรประมาณ 200 กว่ายูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 8,000 บาทค่ะ
ต่อไปพูดถึงสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะภรรยาของประธานาธิบดีฝรั่งเศสนางชื่อว่าบริจิต มาคงเกิดปี 1953 ตอนนี้อายุจะ 70 แล้วนะผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะคะประธานาธิบดีชื่อเอ็มมานูเอลประธานาธิบดีเนี่ยอายุ 40 กว่าๆอายุห่างกันประมาณ 20 กว่าปีนะคะแต่งงานกันมา 11 ปีแล้วค่ะถามว่าเขาไปรู้จักกันได้ยังไง คนอายุต่างกันแบบนี้ เมื่อสมัยที่ประธานาเป็นเด็กนักเรียนอายุ 15 อยู่ในโรงเรียนมัธยมเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งบริจิตทำงานเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสและสอนการแสดงอยู่ในโรงเรียนนี้ แต่งงานแล้วมีสามีแล้วมีลูก 3 คน และลูกคนหนึ่งของบริจิตเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกับประธานาธิบดีคนนี้ แล้วประธานาธิบดีคนนี้ก็ได้หลงรักครูสาวก็ไม่สาวนะก็ 40 แล้วเจ้าตัวอายุ 15 เองอะ่ะก็ได้หลงรักผู้หญิงคนนี้นะ ถึงจะรู้ว่าเป็นแม่เพื่อนถึงจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้อายุมากกว่าแต่งงานแล้วลูก 3 คน โอ้บักคำน้อย แล้วหลังจากนั้นอ่ะพอประธานาธิบดีเขาต้องไปเรียนต่อม.ปลายในโรงเรียนอื่นอ่ะ ตอนนั้นเขาอายุประมาณ 16-17 นะเขาก็ได้บอกกับครูคนนี้เลยว่า คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณครูครับ ผมจะต้องได้แต่งงานกับครูแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าครูจะอยู่ที่ไหน เอ้ยคิดดูดิ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็คบกันมาแบบหลบๆซ่อนๆ เป็นความสัมพันธ์แบบซ่อนเร้น จนในที่สุดค่ะบริจิตก็แบบหย่ากับสามีเพื่อมาคบกับเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ แล้วตัวของประธานาก็รู้สึกแบบว่าผู้หญิงแบบนี้ไม่ควรจะต้องเป็นความลับเปิดตัวไปเลยจ้า ซึ่งแม่ของประธานาเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าฉันไม่รู้สึกเลยว่าบริจิตเนี่ยเป็นลูกสะใภ้ฉันรู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนของฉัน ก็แน่ละสิแม่ <laughs> เจอกันใหม่ใน Emily in Paris EP 3 ค่ะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I never wanna leave.